พรุ่งนี้มี Believe อีกหนึ่ง พรุ่งนี้ยังมี Believe Natural นะคะ ขอพลังของทุกคนเหมือนวันนี้เลยนะ ขอพลังของเหมือนของทุกคนเหมือนวันนี้เลยนะคะ ขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะ ขอความช่วยเหลือทุกคนเหมือนวันนี้เลยนะ พรุ่งนี้ยังมีอีกนะแม่นะ แต่วันนี้เอานี่ก่อน วันนี้อยากได้เงินห้าหมื่นจากสปอนเซอร์สุดๆ อยากได้เงินห้าหมื่นจากสปอนเซอร์สุดๆ ทุกคนช่วยหน่อยนะคะ ช่วยกันกดให้หน่อยนะคะ คาริสา เอาเร็ว สองกล่องไปเลย คาริสา <coughs> สองกล่องไปเลย กดแล้วไปนอนได้เลยไหมกด ยังต้องทำงานอยู่ อันนี้มันเป็นแคมเปญให้กับสปอนเซอร์ เป็นแคมเปญให้กับสปอนเซอร์ อุ๊ย จะบอกว่าขนมรสใหม่อร่อยมาก เดี๋ยวลงรูปให้นะ ถ่ายรูปไปให้แล้ว ไปค่ะ ทุกคนกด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  กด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 ช่วยกันหน่อยนะคะ ช่วยกันหน่อยนะคะ บอสพูดว่าอะไร บอสพูดว่าอะไร สงสารทำไม ไปค่ะ ไปค่ะ ช่วยกันช่วยกัน
ไปค่ะทุกคน พี่แพรวต้องได้ที่หนึ่งนะวันนี้ ปิดจ็อบ
<laughs> ช่วยกดช่วยกดให้หน่อย
จริงกรุงเทพปิดจ็อบ
ขอกริ่งเหรอกริ่งไม่ได้เอามาสิ
กิ่งยัง
เป็นไงช่วยกันสุดๆ
เป็นช่างแต่งหน้าก็ดีอยู่แล้ว เป็นนางแต่งหน้าก็ดีอยู่แล้วหนู
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเลยสนุกมากค่ะ สนุกมาก สนุกมาก วันนี้สนุกมาก สนุกมากทั้งวัน
พี่แพรวอ่ะ
จิ้มจ่ายจบ
พี่แพรวทำมาก
เร่งด่วนแล้วเร่งด่วนแล้ว เขาเร่งด่วนแล้ว ทุกคนมา
เอายอดอีกเท่าไหร่ โอนมา
ห้าหมื่น ห้าหมื่นทุกคนขอห้าหมื่นเราจะได้หนึ่งแสนห้าหมื่นนะคะ
ทุกคน
ห้าหมื่นได้แสนเลยเหรอ
สนุก อีกห้าหมื่นเร็วทุกคนมาช่วยกันนะคะ
อ๋อ
boost boost คนละหนึ่งออเดอร์ คนละหนึ่งออเดอร์
คือยอดต้องห้าเป๊ะเหรอพี่แพรว
ไม่ก็คือเอา top เอาเอาเอา top
อ๋อเอา เท่าสูงที่สุด
top sale ใช่ใช่ก็คือใครขายได้สูงสุดก็จะได้เงินเงิน top up โอ้สระบุรีแปดหมื่นแปดพันแล้ว
สู้เขาสู้เขาพี่แพรว
ลิปสีสวยของอะไรมีคนถาม
ของฉัน
ชีเก็บไปแล้วชีขี้ห่วง ชีเก็บไปแล้ว
ของแพรวไม่ต้องซื้อไปซื้อของพี่แพรว
เฮ้ย มามาเร็วทุกคน boost energy เราเดี๋ยวพากลับไปหาพี่แชมป์
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวพากลับไปหาพี่แชมป์ด้วย
เร็วทุกคนมาช่วยพี่แพรวเร็วกดสั่งเร็วกดกดกดอ่ะกดกดกดไม่หนูหนูอยู่ข้างพี่หนูสนุกอยู่แล้ว
อ๋อเฮ้ยแทมมี่ <laughs> แล้วถ่ายรูปหรือยัง
หนูไม่คุยละ ถ่ายแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะใช่เสร็จแล้วอ๋อพี่ยังไม่ถ่ายเหรอคะ
ถ่ายแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ ใช่อันนี้ไงมาเติมหน้าก่อน
อ่า
มาเร็วนี้ทุกคนมาช่วยกันนะคะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวไปกันต่อ อย่าแผ่ว อย่าแผ่วแม่ตอนนี้ยอดนิ่งมากเร็วเดี๋ยวเขา
ไปกันต่อ
เดี๋ยวจะกระจี เดี๋ยวเขาเรียกชื่ออย่าให้เขาเรียกชื่อบ่อย อย่าให้เขาเรียกชื่อบ่อยทุกคนจ๋า
คนเราต้องช่วยกันซื้อให้พี่แพรวนะเราไม่ได้แล้วเราต้องปิดจ็อบตอนคืนนี้แล้ว
ใช่ กดต่อกดต่อไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อค่
ไหน
กาฬสินธุ์ชัยภูมิชุมพรครับไปถ่ายรูปนะครับ
ะ ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อค่ะแทมมี่น่าเอ็นดูใช
แล้วก็ตราดนะครับ
่
ขอบคุณค่ะหนูนั่งข้างๆพี่แพรวเลยค่ะ
เป็นลูก
ถ้ามองไม่เห็นก็นั่นแหละค่ะ
ภูเก็ตมหาสารคาม
เพราะว่าหนูตัวแค่นี้
เพชรบูรณ์
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขอไปตรง
มุกดาหาร
ยายแทม ยายแทมมี่น่ารัก
ลพบุรี
จะทัดหูปะ เป็นอันดับสอง
สระแก้วอยู่นี่ครับ
ตอนนี้นะครับน่านขึ้นเป็นอันดับสอง น่านขึ้นเป็นอันดับสองเท่านั้น
น่านขึ้นเราแล้วน่านขึ้นน่านขึ้นเราแปลว่าอะไรน่านนำเราไปแล้วนะคะ ตอนนี้
กรุงเทพมหานคร ห้าหมื่นสาม
กรุงเทพห้าหมื่นสาม
ตอนนี้เป็นหกหมื่นสี่พันบาท
โหน่านไปแล้วหกหมื่นสี่น่านไปสวัสดีครับน่านหกหมื่นสี่แล้วทุกคน
เร็วเร็วเร็ว
กดตะกร้าเร็วทุกคน โดนแซงแล้ว ทุกคนโดนแซงแล้ว ช่วยกดตะกร้าก่อนเร็ว คนละหนึ่งออเดอร์ คนละหนึ่งออเดอร์ กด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 
มาเลยนั่งรอเลย
ได้เลย
น่านนำแถน่านนำเราแล้ว
ใครฉีดเสร็จแล้วนั่งรอเลยค่ะ
น่านนำเราไปแล้วน่านนำเราไปแล้ว น่านนำเราไปแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า boost boost energy กันแดดเหลือสองเก้าเก้าหรอ กันแดดเหลือสองเก้าเก้าเองเหรอทุกคนสองเก้าเก้าทุกคนสองเก้าเก้าเท่านั้น กันแดดเหลือสองเก้าเก้าเท่านั้น กันแดดเหลือสองเก้าเก้าเท่านั้นนะคะ กันแดดเหลือสองเก้าเก้าเท่านั้น จิ้มจิ้มจิ้มจ่ายจ่ายจ่ายจบจบจบจิ้มจิ้มจิ้มจ่ายจ่ายจ่ายจบจบจบจิ้มจิ้มจิ้มจ่ายจ่ายจ่าย
เข้าเลย
จิ้มจิ้มจิ้มจ่ายโฮ้ยวันนี้เธอเป็น top seller หลายรอบแล้วนะหนู หลอดมันเลิศมากเลยนะยาลิต้าหลอดมันเลิศมากเลยนะ จิ้มจิ้มจิ้มจ่ายจ่ายจ่ายจบจบจบ จิ้มจิ้มจิ้มจ่ายจ่ายจ่ายจบจบจบ จบกี่โมงใกล้แล้วอีกไม่นาน เดี๋ยวพามาถ่ายรูปเดี๋ยวพาไปถ่ายรูป นี่ นี่พามาถ่ายรูปแล้ว ระหว่างนี้ทุกคนกดออเดอร์ได้ กดไปอย่าหยุดเร็วออเดอร์นิ่งแล้วตอนนี้เราไปตกไปอยู่ที่สามแล้วค่ะ เราตกไปอยู่ที่สามแล้วทุกคนออเดอร์ค่ะอย่านิ่ง ออเดอร์อย่านิ่ง ว้ายเขียนหน้าตัวเอง
ช็อตนะคะเปล่าๆนะช็อตแรกเริ่มค่ะ
จิ้มจิ้มจิ้มจ่ายจ่ายจ่ายจบจบจบ จิ้มจิ้มจิ้ม ใช่เอาที่ไหวเอาที่ได้ แต่ถ้าได้ ถ้าได้ top three best seller อีกสักหนึ่งรอบวันนี้จะแบบ complete มาก
จริงๆมันมีกันแดดด้วยทุกคนแต่ว่า
เพิ่งเห็นนั่งตรงนี้
กันแดดอะมัน
ช็อตสามค่ะ
ทำไมอ่ะ
โชคดีว่าตากล้องก็คือเป็นค่อนข้างที่จะคุ้นเคยเคยทำงานกันมาบ้างแล้ว เดี๋ยวจะบอกว่า เออใช้ FaceApp ละกัน ใช้ FaceApp แต่งละกัน อย่างนี้
ว้าวมากค่ะทุกคนค่ะใช้แล้วน่าจะ
จิ้มจิ้มจิ้มจ่ายจ่ายจ่ายจบจบจบ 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 จิ้มจิ้มจิ้มจ่ายจ่ายจ่าย เออต้องใส่ส่วนใหญ่ก็ต้องใส่ค่ะ ส่วนใหญ่ต้องใส่เอาไว้อ่ะทุกคนมาเร็วอย่าแผ่วค่ะ คนละหนึ่งตอนนี้กันแดดลดราคาอยู่นะ ตอนนี้กันแดดลดราคาอยู่นะคะ คนละหนึ่งกล่องได้เลย ในนี้ได้หกซองนะ ในนี้ได้หกซองเป็นกันแดดที่มีส่วนผสมของสกินแคร์เป็นส่วนผสม เป็นกันแดดที่มีส่วนผสมของสกินแคร์นะคะทำให้ผิว bright ขึ้นหนึ่ง step มีส่วนผสมถึงสี่ตัว แล้วก็มี เอส พี เอฟ เยอะถึงห้าสิบ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก ก็คือป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี รังสีแสงสีฟ้าต่างๆนะคะ ช่วยได้หมดเลย
โอเคค่ะ
จิ้มจ่ายจบ จิ้มจ่ายจบ ไม่กดยกเลิกนะคะ จิ้มจ่ายจบไม่กดยกเลิก
มาค่ะจังหวัดต่อไปค่ะ ไม่
จิ้มจ่ายจบไม่กดยกเลิกนะคะ
ไม่ใส่สายสะพายค่ะ
หน้าไม่หยือเพราะว่าเป็นเนื้อเซรั่มซึมเข้าผิวเลย
พ่นยังพ่นยัง
ใช้แล้วใช้แล้วทำไม
อ่ะพ่นผิวก่อนพ่นผิวก่อน
ใช้แล้วซึม ใช้แล้วซึม ใช้แล้วซึม
รูปสวยมากอ่ะรูปสวยมาก
ใช้แล้วซึมทุกคนเหลือห้าหมื่นสามแล้ว
ไม่มีใครมาขัด
ทุกคนเหลือแค่อยู่ที่ตอนนี้ยอดหยุดอยู่ที่ห้าสามนะคะ
หน้าเป็นอย่างนั้นไปเป็นอย่างนั้นไป
ยอดหยุดอยู่ที่ห้าหมื่นสาม
อันไหน
ยอดหยุดอยู่ที่ห้าหมื่นสามนะคะ
ไป คู่ต่อไป
หนูตัวใส่แบบ glass skin glass ใจนะ อุ้ยใส่ยังไงอ่ะ
ยอดหยุดอยู่ที่ห้าหมื่นสามแล้ว อ่ะ กดแล้ว อะไรนี้
แถวนี้ถ่ายรูป
เราต้องเข้าแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวไม่อ้าวอ้าวไปเข้าไปไปเข้าก่อนทุกคนกดตะกร้ากดตะกร้าด้วยนะ กดตะกร้าด้วยนะ
โอเค เรากลับพื้นที่ของเรานะคะ
ค่ะ
เร็วไปบอกให้คนเร็วกดสิ
อุ้ยบังใครบ้างเนี่ย
เออไป
อะไรนะคะ
อ๋อ
อ๋อพี่แพรยังไม่ได้ฉีดมาพี่แพรตรงนี้ก่อนค่ะ
ค่ะกาฬสินธุ์
มานี่มา ฉีดต้องมาเลยล่ะ
เราต้องฉีดยังไงฉีดยังไง
ต้องมาเลยเหรอ
สวยมากโอ้โห ฉีดฉีดยา
เราต้องไปถ่ายคลิปต่อใช่ไหมคะ
เลย
เลยล่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ top สาม top สี่ top อะไรก็ไม่รู้ชี มาไปต่อค่ะ
หลายกล้องมากเลยนะคะขออนุญาตนะคะ
มาต่อค่ะ ใช่ค่ะก็ว่าใช่ ไปกันต่อค่ะ ไม่กดยกเลิกนะคะ กดออเดอร์ได้เลยนะห้าหมื่นสี่แล้วทุกคนจ๋าทุกคนไปกันต่อเลย ตอนนี้ยอดไม่ขึ้นเลย ตอนนี้ยอดยังไม่ขึ้นเลยค่ะ ทุกคนกันแดดนะ เป็นกันแดดที่ใช้ เป็นกันแดดที่เป็นเนื้อเซรั่มกันแดดได้บำรุงผิวได้ช่วยเป็น base ในการรองพื้นก็ได้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทัศกินค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือไลฟ์เหรอคะ
ขอสามคำ ไลฟ์ค่ะ
พูดเยอะมาก
หมายถึง
มาถึงตัวเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าถามถึง Glass Skin จะบอกว่าผิว glassy มากอ้าวเกินเขาบอกว่าผิวกระจก ผิวกระจกพูดอย่างนี้ ผิวกระจกของจริง
ครบยัง
เกินเมื่อกี้เกินอันนี้เอาใหม่แล้ว reset reset ค่ะ ผิวกระจก สนุกมากเลยอ่ะวันนี้แบบ
จอยไหม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเงินสดมันสามารถบิวพลังของผู้หญิงไทยได้จริงๆ มันแบบ boost กันมาเลย ทุกคนพร้อมที่จะยกมือ
อยู่ดีก็ตื่นเลย
ทุกคนพร้อมกดตักปักตะกร้ากันสุดๆ สุดๆไปเลย สนุกมาก สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยสำหรับกิจกรรมวันนี้ พี่หมูน่ารักมาก ของดีนะคะ กดตะกร้ายัง กดตะกร้าเร็ว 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 นี่ก่อนนี่ขายอยู่ ขายของอยู่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอถ่ายรูป เดี๋ยวรอถ่ายรูป มา หายใจก่อน เฮ้ย เสียงตากล้องหล่อมาก ไปกันต่อ ไปกันต่อ ห้าหมื่นสี่คน ขอห้าหมื่นห้า ขอห้า พี่แชมป์อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวพอกลับไปหาพี่แชมป์ เดี๋ยวไปหาพี่แชมป์ เพราะว่าตอนนี้คือพี่แชมป์อยู่ตรงนู้น พี่แชมป์ไม่มาหาแพรว พี่แชมป์ไล่แพรวมาถ่ายรูปก่อน แล้วเดี๋ยวกลับไปหาพี่แชมป์ให้พี่แชมป์ช่วย boost energy เดี๋ยวพอเดินไปหาพี่แชมป์ คนดูเยอะเลย ใช่ อยู่วันนี้อยู่ๆคนดูก็ขึ้นไปหนึ่งหมื่นเลยอ่ะ โอ้ยหนึ่งหมื่นคืออะไรหนึ่งพัน คนดูขึ้นไปที่หนึ่งพัน เจ้าของแบรนด์น่ารักมากใช่ค่ะแม่
น่าจะมีสักอย่างในนี้
มาส่งกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนสามารถช่วยพอกดตะกร้าได้นะคะ กดกันแดดไปคนละหนึ่งออเดอร์ได้เลย
ใครลืมบ้างเนี่ย
กดกันแดดไปคนละหนึ่งออเดอร์ได้นะคะ เหลือสองเก้าเก้าเท่านั้น กันแดดราคาน่ารัก หนึ่งกล่องหกซอง หนึ่งกล่องหกซอง หนึ่งกล่องหกซองสองเก้าเก้าเท่านั้นนะคะ
โอเค
หนึ่งกล่องหกอ่ะไป ถึงตาแพรแล้ว ถึงตาแพรแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะ ทุกคนดูผ่านในนี้ได้
มาค่ะกรุงเทพค่ะ เดลไปไหนอะ
นู่น
ยังไม่เสร็จเหรอ
อ่ะมา
รอเดลไปกองก่อน
อุทัยธานีอันดับที่สิบเอ็ดขึ้นมาเร็ว ผ่านไปแค่สองพันบาทเร็ว
แต่ว่าเนี่ยเนี่ยจบเลยนะ
เร็วเหลือห้านาทีสุดท้าย
ไม่ขยับเก้าอี้ค่ะไม่ขยับเก้าอี้ค่ะ
ห้านาทีสุดท้ายนะครับ เร็วเร็ว รถเบนซ์อย่าถอยเยอะนะ
ยังไม่ได้กับ product นะคะซ้อมกันก่อนนะคะ
หยุดเดี๋ยวสินค้าของสต็อก
ลองตรงหน่อยดิ
เลยได้คู่กับเดลละยังไม่ได้กับ product ค่ะ
ไม่ซ้อมไงก็บอกว่า
สวยเลยล่ะ
เดล
กดตะกร้าด้วยนะคะกดตะกร้าด้วยนะคะกดตะกร้าด้วยนะคะ
เดลเร็ว
หมด ลูกสาวใช้อะไรอยู่
เร็วกว่านี้ค่ะเดวเร็วกว่านี้
เขาวิ่งอยู่ค่ะ
เร็วกว่านี้ค่ะเดว
ถ้าแคร์นางฉีดก็รู้ว่า
ได้ยอดเยอะนักหรอคะ
เร็วกว่านี้ค่ะเดว
ได้ยอดเยอะนักหรอ
คะ
ขยับ
ไม่ได้ยิน
ใช่ไหมราชบุรีถ่ายยังคะ
ฉีดแล้วค่ะของพี่แพรว
เร็ว
อุ้ยเดวยังนะ
ค่ะ ถ่ายไปยัง ถ่ายแล้ว อ้าวเขาเรียกหนู
เร็ว เร็ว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  เร็ว
แต่พี่แพรวตรงน้องมากเลยนะ
ห้า สี่
โอเคสองคนให้ขยับเก้าอี้นะ
เดี๋ยวทุกคน
ในนั้นมันเป็นเคาน์เตอร์เป็นเม็ดอะก็สวย
แต่ว่าขยับตัวเข้าหากันให้ตรง mark นะ จะเป็นรูปเดี่ยวนะครับ จะเอาเป็น crop นะ
ของพี่แพรวปัด glitter เม็ดใหญ่ๆอะสวยมาก
pose ใคร pose มาเลย
หรือว่าจะเป็นกรุงเทพภูเก็ต
สี่ช็อตนะ
นั่นเป็นยังไง
ช็อตแรกค่ะ
นาน
โอเคดีมาก พร้อมนะ
นาน
เชิดหน้าเบาๆ one two three
น่าจะเจ็ดหมื่นแล้วขาดสี่ร้อยเร็ว
อืมว้าว
น่าจะเจ็ดหมื่นแล้วขาดสี่ร้อย
เอาอีกไหมผิวอะ ผิวตัว
cap ค่ะทุกคน cap ไปเลยนะคะ
หัวไหล่
cap ไปลงเพจนะคะ เดียวแพลวเดียวแพลวค่ะ
ฉีดไกลๆนะ
แถววันนี้ศูนย์บาทเอ้ยแถววันนี้ไม่
ฮะ บอสพูดอะไรอะคะ
แค่วันนี้ศูนย์บาท
โอเค พร้อมนะ
แชมป์ไปหาแพรววันนี้หน่อยสิ
relax นะดี สวยนะ one
เร็วเร็วหมดเวลาแล้ว
ตาเยเดลเผ็ดมาก skin glass skin
ช็อต สองค่ะ ต่อไปช็อตสามนะคะ
ได้ไหมเลยไหม
เดียวระวังตานะลูก
โอเคพี่เดียวระวังตาง่วงนะครับ พร้อมนะครับ
ช็อตสามค่ะ
พร้อมนะ โอเค ดีดีดี one two three
เร็วเร็วเร็ว
ช็อตสี่ค่ะ
โอเคสวยสวยสวย สุดท้ายนะ พร้อมนะครับ one two three
โอเค เอา product ขึ้นมาได้เลยค่ะ หันโลโก้เข้าหากล้องแล้วก็กด product ตรงนี้นึงนะเดี๋ยวมันจะ reflect ระวังนิ้วบังกล้องด้วย
ช็อตเดียวนะ ช็อตเดียวเท่านั้นนะครับ
มาเร็ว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 ด่วน
กดกด product ลงนิดนึงเข้า product ลงนิดนึง
ด่วน
โอเค โอเค พี่เดียว product ลงนิดนึง พี่เดียวเชิดหน้าขึ้นนิดนึงเบาๆ ดีเชิดหน้านิดเดียวเบา
นั่นเจ็ดหมื่นแปดร้อยบา
ให้เปิดขวดค่ะ
ท
ให้เปิดขวดค่ะ
โอ้แฟนคลับนั่นเยอะนะเนี่ย ออเดอร์นั่นเก็บเลย
ๆ โอเค
แป๊บนึงนะคะ เออระวังนิ้วบัง
เร็ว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 
โอเค พร้อมนะ โอเค ดีดีดี
กด product ตรงนี้นะ
พร้อมนะ ช็อตเดียวนะ one two
สระบุรีนะครับ
three
จอดจอดรออยู่
ซ่อมค่ะ ซ่อมค่ะ
ซ้อมนะซ้อมนะ
ระวังนิ้วบังนะ ระวังนิ้วบัง
ขอไข่ขอไข่
ทีสุดท้าย
two three
โอเค เรียบร้อยค่ะ session ต่อไปได้เลยค่ะ
เหลือกาฬสินธุ์กระตากค่ะ
ยังยังเหลืออีกคนนึง
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ห้าหมื่นสี่
ไปถ่ายวิดีโอก่อน ไปถ่ายวิดีโอก่อน ไปถ่ายวิดีโอโอ้ยตายแล้ว ซูมหน้าเยอะเกิน
เร็ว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 
สินค้าก็ต้องขายงานก็ต้องทำเงินก็ต้องสร้าง สามารถวางตรงไหนได้บ้าง
เร็ว
อย่าแผ่ว
เร็วเร็ว
อย่าแผ่วไปต่อเพื่อเงินห้าหมื่น
มีโอกาสสองรอบนะครับ พร้อมไหมพร้อมไหม เริ่มครับไปหนึ่งสองหยุดหัวมาเลยครับหนึ่งสองสามโพสต์ไปเลยครับไปโอ้โห เราสวย เราเรา ตรงนี้โพสมีเวลาโพสหน่อยนิดนึงทำได้
เตรียมตัวเหลือสองนาที
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียส ทำยังไงก็ได้ให้มันแบบ ทำไงก็ได้
เร็วเลยนะครับเร็ว กูดอยู่ไหนกูด
มาพร้อมนะครับ
กูดอยู่ไหนกูด
เริ่มครับไปหนึ่งสองสามหัวมาหนึ่งสองสามหัวแล้วไปเลยไปเลยโอ๊ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วสองรอบบอกแล้วไม่ได้เอาใหม่ไม่ได้ไม่ได้
แล้วมันได้ไหม โอเคจบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่แชมป์ไปหาพี่แชมป์ก่อนอ่ะทุกคนไปหาพี่แชมป์อะไรนะคะกรุงเทพค่ะอ๋อยังไม่หมดนี่ต้องใส่เสื้ออีก
ไม่หมายถึงว่าก็ใส่เสื้อลายได้เลย
อ๋อโอเคได้ค่ะ อืมวันวัน ไปเอาสายสะพายก่อนกลับไปหาพี่แชมป์ก่อน ทุกคนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยยังไม่ถึงห้าหมื่นห้าเลย
เอาเงินสดมาใช่ไหม
ยังไม่ถึงห้าหมื่นห้าเลย thank you ทุกคนค่ะยังไม่ถึงห้าหมื่นห้าเลยมาเร็ว
ห้าหมื่นบาทเอาเงินสดมาเหรอ
จ๋า
เดี๋ยวจบอันนี้ไปถ่ายสปอน
เอาเป็นป้าย แหมกะจะเอาเงินมากองซะหน่อย
ได้ค่ะ ห้าหมื่นห้าทุกคน
ห้าหมื่นห้าแล้วพี่แพรห้าหมื่นห้าแล้วเหรอ
อีกนิดนึงขอเอาเร็วบอกเขาหน่อยเร็วค่ะยังไง
มาทุกคนช่วยหน่อย
บอกหน่อยค่ะยังไงเมื่อเช้า
อ๋อน้องจะไปเปลี่ยนเสื้อใช่ปะ
เอามางั้นตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่อะไร
ใช่เขาบอกว่า ห้าหมื่นห้า ขาดห้าหมื่นเลยยังไม่ถึงห้าห้าเลย
ห้าหมื่นห้าขอให้น้องแพรวไปไปเปลี่ยนชุดก่อนนะขอให้น้องแพรวเปลี่ยนชุดกันนะครับทุกคนบายมามา
พลุงพลังมาก
ขอให้น้องแพรวเปลี่ยนชุดก่อนนะเอาสินค้ามาวางไว้ที่โต๊ะก็ได้
เออ
มามามาเดี๋ยวพาไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ
อ่ะทุกคน
เดี๋ยวมันจะปิว มา
บุ้มอ่ะรออยู่นี่
ขอเวลาไม่นานทุกคนขอเวลาไม่นานมา มาทุกคนมา มาช่วยกดตะกร้าได้นะครับ มามามา ช่วยน้องแพรกดตะกร้าได้นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ยอดน้องแพรอยู่ที่ห้าหมื่นสี่ ห้าหมื่นสี่พี่ทีมขออีกแค่นิดนึงได้ไหมครับมา พี่ขออีกแค่นิดนึงได้ไหมน้องน้องไปเปลี่ยนชุดก่อน ใช่ น้องไปเปลี่ยนชุดครับ ตอนนี้ตอนที่เราตัวที่เราขายเนี่ยเป็นเซรั่ม Glass Skin และอีกอันนึงก็คือเป็น sunscreen เป็นกันแดดนะครับ อ่าทุกคนทุกคนในด้อมหรือว่าทุกคนที่อยู่หกร้อยคนตอนเนี้ยช่วยกันแบบว่า ถ้าแพลวกลับมาขอให้ยอดมันขึ้นได้ไหม ถ้าแพลวกลับมาขอให้ยอดมันขึ้นได้ไหมละมาเราพี่คิดทุกคนทีมคิดว่าทุกคนทำได้ มา พี่ชื่อทีมครับ เป็นพี่เลี้ยงในกองนั่นแหละครับ มา อันนี้ตอนนี้ยอดห้าหมื่นสี่ครับ
อันนี้คือ
ห้าหมื่นสี่ครับผม
อันนี้คือ
ใช่น้องห้องน้ำตอนนี้ยอดห้าหมื่นสี่แต่ว่าถ้าน้องกลับมาคืออยากให้อยากให้ยอดขึ้น อยากให้ยอดขึ้นนะคะ ขอบคุณนะคร
ซื้อัไว้ก่อน
บ มาทุกคนช่วยกันจิ้มไก่บอกนะ
ไว้ก่อนเออ
เห็นปะอ่ะอ่ะเห็นไหม
ผิวใสขึ้นเลย
เห็นไหมเสิร์ฟละ เสิร์ฟละ
ใช้แป๊บเดียวผิวใสขึ้นเลยเนี่ยแพรวานิช
เสิร์ฟละ เสิร์ฟละ เสิร์ฟละ
เราไปแจกเสื้อแฟนคลับหน่อยไหม
มาช่วยกดได้นะคร
เสื้อตัวนี้เออั
บ
ไปแบบมีการแฟนคลับซื้อมาตอนนี้เลยออเดอร์นี้เลยแถมเสื้อเลยแถมแพรวเซ็นชื่อ
ตอนนี้ห้าห้าห้าสี่จุดแปดละ ห้าสี่จุดแปดเฮ้ย ห้าสี่จุดแปดแล้วขออีกแค่นิดนึงได้ไหม
แล้วเดี๋ยว
ขอเป็น
เป็นลาย
เซรั่ม Glass Skin ได้ไหมครับ
แพรวก็
อันนี้เป็นเซรั่ม Glass Skin ของเรา ใชายอดจงมาขออีกแค่นิดเดียว
อุ้ย top sale เดี๋ยวได้เสื้อจากแฟนคลับ
ขออีกแค่นิดเดียว ทุกคนขออีกแค่สองร้อย
ได้เสื้อจากเรา
ขออีกแค่สองร้อยสองร้อยคืออีกแค่หนึ่งออเดอร์ ตอนนี้แพลวแพลวคุยกับพี่ทีมงานอยู่ใช่ ขอบคุณนะครับช่วยกดหน่อยมาทุกคนนะช่วยกดจิ้มจ่ายจบ บอกเลยว่าซันเอ่อกันแดด
Top sale ค่ะ
sunscreen ตัวนี้คือ
หนูไปเอาเสื้อไปยืมเสื้อไปยืมเสื้อ
สามร้อยเก้าสิบบาท สามร้อยเก้าสิบบาทคือ
หนูจ๋าสุราษฎร์ธานีขอยืมเสื้อหน่อย
ตกซองละห้าสิบสามบาทได้หกซอง
ไปบิ้วไปบิ้วกรุงเทพ
มา แพลวยกขึ้นหรือเปล่า จำไม่ได้จำ มาทุกคนช่วยกดตะกร้าได้นะครับกดแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะทุกคนใครกดแล้วฝากกดชำระเงินหน่อยนะคร
Top Spender วันนี้แถมเสื้อลายเซ็นน้อง
ับ
ทุกคน
แพรว
นะ
ทุกคนช่วยกดตะกร้านะเพราะนี่คือปากท้องของแพรวในการประกวดนะ
ใช่
ถ้าไม่มีพี่ทีมมันจะไม่มีข้าวกินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเห็นแพรวนิชอยู่ดีมีสุขพอกินอิ่มนอนหลับนะคะกดตะกร้าให้พี่ทีมด้วยเร็วๆ
มา ใช่ มาทุกคนช่วยกดตะกร้า ช่วยกดตะกร้าหน่อยนะคะเมื่อกี้ห้าสี่ใช่ปะ
กดตะกร้าให้พี่ทีมด้วย ยังไม่ว้ายห้าหมื่นหกแล้วห้าหมื่นหกแล้วเก่งมาก
ทุกคนขึ้นแล้ว
เก่งมากเก่งมาก
ขออนุญาตนะคะ
ทุกคนขอแค่สี่เค
นี่นี่อะไร
ขอร่วมสนุกได้ไหมคะสวัสดี่ค่ะ
ใช ครับนี่ครับ
มาดามหมู เอ็มพี
ครับ
นะคะ วันนี้สำหรับแฟนคลับน้องแพรวพิเศษสุดมากๆเลยนะคะสำหรับ Top Spender วันนี้กดเลยค่ะไม่รู้จะเป็นใครก็ตามนะคะแต่แพรวเนี่ยจะขออนุญาตมอบเสื้อ Glass Skin ให้หนึ่งตัวพร้อมลายเซ็นนะคะ
ใช่
สลักไว้ในหัวใจตรงนี้เลยค่ะตืดๆนะคะดังนั้นถ้าใครอยากได้วันนี้นอกจากจะช่วยสนับสนุนแพรวแล้วนะคะ ยังเป็นช่วงเวลาดีๆที่ให้น้องแพรวเนี่ยได้ตอบแทนคืนน้ำใจของพี่โดยการมอบคุณค่า
ปทุมธานีสามหมื่นสองพันบาท อันดับที่หก
ผ่านนะคะเซรั่มขวดนี้
ภูเก็ตสองหมื่นสี่พันบาท
แฟนคลับอาจจะเคยใช้เซรั่มมาทุกยี่ห้อนะคะ
อันดับที่
แต่บอกเลยว่ายี่ห้อนี้
แปดเพชรบุรีสองหมื่นหนึ่งพันบาทขึ้นไปบนเวที
ซี อีโอมาบอกเองเลยตั้งใจมากๆเพราะทำเซรั่มให้กับคนที่เรารักใช้ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของผิวนะคะ ผิวไม่ว่าผิวแห้ง ผิวเซนซิทีฟนะคะ
อันดับที่เก้าลำป
ครับผม
หรือแม้กระทั่งว่ามีสิวอักเสบนะคะ
าง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทและอันดับที่สิบ
ใช้แล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นผลลัพธ์คือเร็วมากๆ ก็คือน่าจะฟูขึ้นเลยอันดับแรกคนข้างเรารู้สึกได้เลย
นั่นก็คือขึ้นไปได้เลยนะครับ
แล้วคนข้างๆก็ทักนะคะ
เราจะจับเวลาแล้วขึ้นไปเร็ว
พอใช้ไประยะหนึ่งเนี่ยรูขุมขน
อ
กาฬสินธุ์ครับ
จะหายไปนะคะ
ืม
ที่เหลือหมดสิทธิ์
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผิวแข็งแรงขึ้นแต่งหน้า
อ่า
กติกาตามนี้นะครับ
ง่ายมากๆเลยแล้วทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น
ใช่แต่งานง่ายจริง
ดังนั้นวันนี้
เอาอย่างนี้
ซี อี โอขอมอบให้กับน้องแพรวนะคะเสื้อที่มีลายเซ็นน้องแพรวนะคะสำหรับ
ทุกๆห้าหมื่นคุณจะได้ห้าพัน
Top Spender ได้ไหมคะ
ได
ทุกๆห้าหมื่นจะได้ห้าพัน
้
ให้ห้าคนดีไหม
มีมีค่ะมีตอนนี้เอาเป็นส่ง
ทุกๆห้าหมื่นจะได้ห้าพัน
ได้ยังไงก็ได้
ได้ นะ
ให้มอบเลยงั้นเดี๋ยว
เร็วครับเร็วครับทีมงานช่วยด้วย
ขอมอบนะคะ พร้อมลายเซ็นแพรวแล้วแต่แพรวจะให้แฟนคลับเลยนะคะ
ไอ้เช็คนี้ว่าครบจังหวัดไหม
เดี๋ยวเอาไปแจกในด้อม
กี่ตัวดีคะ
ได้นะ
เดี๋ยวเอาไปแจกในด้อมเดี๋ยวไป
อืมเอาไปเล่น
อ่าไปแจกใน
แจกในด้อม
กิจกรรมเล่นเกมแจกกันในกล้อง
ด้อมไปแจกในด้อม
ตามนี้
ขึ้นเวทีแล้ว เอาต้องขึ้นเวที
เอาเอา
อ่า
แล้วต้อง
เอาขึ้นไปที
โอเค
ขึ้นเวทีแล้วแม่เอาไป
แล้วเห็นไหม
ค่ะขอให้แพรว
ไปไป
เอาค่ะ
โชคดีค่
ขอบคุณค่ะพี่ห
ใส่
ะ
มูขอบคุณ
สายสะพายก่อน
ดูน้องด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครบสิบคนไหม
อย่าแพลวเดินไปก่อนก็ได้แพลว เดินใส่ไปก็ได้
โอเค ผมเริ่มเลยนะ
อ่ะ อ่ะอย่าเพิ่งอย่า
ไม่ต้องลงไลน์นะครับรัวต่อไป
อ่ะอย่าเพิ่ง อ่ะขอไป เอาเสื้ออันนี้ไปไปไว้ที่โต๊ะ
ตอนนี้นะครับสระบุรีรับไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นบาท
ไปต่อ top สิบค่ะ top สิบค่ะ
น่านรับไปแล้วห้าพันบาทกำลังจะถึงห้าพัน
top สิบค่ะ มา ไปต่อ
ขาดอีกสองหมื่น
นั่งไหนดีอะ
แถววันนี้รับไปแล้วห้าพันบาท
เย้
มหาสารคามขาดอีกหมื่น
เราจะต้องขายยังไงอะในเมื่อมันเป็นนั่งไม่ได้อะ
แม่ต้องแม่ต้องกดแม่ต้องกดแม่ต้องกด
ภูเก็ต
อ่ะทุกคน
ขาดอีกหมื่นแปดจะได้ห้าพันบาท
ไปไปต่อ ทุกคนไปต่อค่ะไปต่ออย่าแผ่วอย่าแผ่ว
ต้องสั่นเลยห้าหมื่น กระโดดเร็ว
top สิบ นะคะตอนนี้ top สิบ อยู่บนเวทีแล้วทุกคนช่วยกันกดได้เลยนะทุกคนช่วยกันกดได้เลยนะคะกันแดดคนละหนึ่งซองกันแดดคนละหนึ่งกล่องไม่ใช่หนึ่งซอง
เร็ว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  ไม่ต้องจบ มีเหลือ เร็ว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 เพิ่งเข้าไลฟ์ต่อไป
กันแดดคนละหนึ่งกล่องนะคะแล้วเดี๋ยวในด้อมเราจะมีเสื้อจาก Glass Skin ไปแจกให้ด้วย
เร็วเร็วครับเร็ว
นี่เดี๋ยวจะมีเสื้อจาก Glass Skin ไปแจกให้ด้วยนะคะทุกคนช่วยกันกดได้เลยนะทุกคนสามารถช่วยกันกดได้เลยนะคะ
แต่วันนี้ที่อยากได้หนึ่งหมื่นจะต้องต้อง
คือมันมีทั้ง
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วเซรั่มดีๆ เซรั่มดีๆเซรั่มดีๆที่ทุกคนซื้อใช้กันตอนนี้
ไปเลยทีมงาน
เซรั่มดีๆที่หลายคนใช้กันโดยเฉพาะในกอง MUT ทุกคนได้ของมาลองแล้วทุกคนชื่นอกชื่นใจแล้วอยากได้กันมากพี่แชมป์ยังใช้เลย พี่แชมป์ยังใช้เลยทุกคนดูไลฟ์ต่อไม่มีการตัดยอดค่ะไลฟ์ต่อไม่มีการตัดยอดนะคะไลฟ์ต่อไม่มีการตัดยอด
ไปครับไปทุกคนรถครับ
แม่โจแม่โจอยู่ไหมคะแม่โจอยู่ในไลฟ์ไหมคะ
จับเวลานะครับสิบนาที
ห้าหมื่นแปดแล้วทุกคนห้าหมื่นแปดแล้ว
ลงตรงเวลาเลยนะเจ๊ะ
แม่โจอยู่ในไลฟ์ไหม แม่โจรบกวนบอกพี่บีให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าเรายังทำกิจกรรมอยู่ เขาน่าจะเอาของมาให้ดมอ่ะ น้ำหอม น้ำหอม แม่โจโทรหาพี่บีให้หน่อยได้ไหม อ่ะทุกคนต่อนะคะ ต่อนะคะ